วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนหรือโฆษณา ไม่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มา MYSTIC POTION เจ็บไม่จำมาต้องซ้ำให้สุด วันนี้มากับงบ 20K นะครับ มา หมุนไปสัก 20 ไม้ด่วน เงียบเหรอ เงียบเหรอครับ เงียบเหรอ เงียบเหรอ ยังไงก่อน มา ยังไง เงียบเหรอ เงียบดีนักเหรอ ยังไง ไหลไหมเขียว เล่นกี่รอบกี่รอบก็โคตรเกลือนะครับ เกมนี้ผมโอ้โคตรยอมแม่งจริง มาดิ วันนี้จะเกลือไหม คูณอยู่ไหน โอเค ม่วงต่อไหม โอเค คูณมาอยู่นะครับ 5หมุนสุดท้ายยังไง แดงต่ออยู่นะ โอเค ต่อมา ขวดน้ำเงินมายังไง คูณอยู่ไหนก่อน อ๋อ ไม่คูณเพิ่มครับ 3หมุนสุดท้ายยังไง โอเค คูณ10มาต่ออีกไหม โอเค หัวใจม่วงมา น้ำเงินได้อยู่ หัวใจม่วงต่อยังไงดอกนี้ สีแดงต่ออยู่นะครับ ยังไงคูณ10มาอีก สีเขียวต่ออีก ยังไงก่อน ดอกนี้ โบ๊ะบะไป ไงล่ะมึง เกือบกูดีนัก ยังไงอ่ะ หมุนสุดท้ายยังไง โอเคกำไรอยู่นะครับไม้นี้ มา ม่วงต่อไหม โอเคคูณสวยๆ บึ๊บ มาทำไม้นี้ แตกนี่ผมพอเลยเลิกจบ คูณอยู่ไหนก่อน ฮัลโหลคูณ โบ๊ะบะออกไหมหัวใจม่วงต่อไหมโอเคคูณ3มายังไงต่อ คูณเขียวมาต่ออีกสีแดงมาอีก3,300มา12หมุน หัวใจม่วงยังไงครับสีเขียวต่อไหม โอ้โห หัวใจม่วงเขียวยังไงดอกนี้ คูณเท่าไหร่วะคูณ18ไป เท่าไหร่ก่อน ยังไง7หมุน มาอีกไหม หมุนติ้ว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 ฮัลโหลตื่นยัง โอ้ เงียบกิ๊บ3หมุนสุดท้ายยังไงก่อน ยังไง ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง ขวดม่วงมาไหมโอ้โห โคตรเสียดายอะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันนะครับ